อนัน อันวา ใครจะเชื่อล่ะว่าหนูน้อยคนหนึ่งที่ดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองขนาดนี้ ในตอนนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์จริงๆ ที่อนัน อันวา อายุเพียงไม่กี่ปี แต่เขาสามารถเป็นศิลปินซุปเปอร์สตาร์ดังระดับประเทศได้ และการเต้นที่เมามันได้อย่างลงตัวกับเพลงมันๆที่ทุกคนก็เต้นได้ อนัน อันวา ทำให้ผู้คนได้รู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ใหญ่ที่อายุเยอะ แต่คุณก็สามารถเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังระดับประเทศได้ ถือว่าเป็นหนูน้อยที่มีความสามารถและพรสวรรค์อันล้นเหลือจริงๆ ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ขนาดนี้ แค่นั้นยังไม่พอ ยังมีเพลงใหม่ๆให้ฟังกันเรื่อยๆ และมีเพลงดังอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพลงคิดไม่ถึง ที่ได้ใจแฟนๆไปเต็มๆ แถมยังร้องออกมาดีด้วย โดยไม่มีที่ติเลย แล้วเพลงต่อมาก็เป็นเพลงง้อ กลายเป็นสุดยอดศิลปินที่ดังสุดๆในยุคนั้นไปเลย ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญต่างๆ ให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ